สวัสดีครับผม อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ โอ้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเลยครับช่วงนี้ ไม่ค่อยมีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย ทำแต่งาน <coughs> ถ้าโมกลุนตีถ่ายจี้มาใส่หมดนะถ้ากโมกลุนตี เดี๋ยวเราไปดู
ไม่ให้ดูครับไม่ให้ดู
เจ้าส.อ๊อดหน่อยครับผม
ไม่ให้ดูครับ
<coughs> จ้อยกนุยเสียงมันก็ฮอตก็ฮอต
ได้ก็ใช่รถสมุดกระตุ้นงันนับเลย
<laughs> ดีแต่ฝนตกใส่เนาะต้อมเนาะ ถ้าฝนตกใส่มันแน่นอยู่
สวัสดีบาสวัสดีแมวบองโอนผมแมวบา
บาท บาท
เลยจะลืมแมวนี้ก็เลยกดใหญ่เนี่ยแบบ
บาท
กดใหญ่แล้วก็เปย์ละบา
เอี้ยวบัดเอี้ยวนี่เอี้ยวบัดกี่เฮาเอี้ยวบัดนี้
บาท
เอี้ยวมือมีกบัด
บาท
บาท <laughs> หัวเราะแม่งโคตรกวน กวนอวัยวะเบื้องล่างมาก โอ้มาถึงก็บ่นเลยเท่าแก่ใหญ่นี่ โอ้ยวันนี้ลุยสระเก่าหรือเปล่าเนี่ย มาถึงก็บ่นครับโอ้น่าเบื่อมากเลยเท่าแก่เนี่ย ฮะ มาจากเวือดบัด มาจากวัด กำลังอาบน้ำแล้วครับผม <laughs>
บาท
บาท
วายกินปลาไหลบ่
เย็นบ่นะ
เออ
คนขี้ต้มบ่บาท
บาท
เอียนบ่ เฮ้ยกินปลาไหลมาได้ดีได้เอียน
ใครเนี่ยตะเอียนอุ้ยมันเปียกดิ
แฉะวะ
ทำไมมันแฉะแหวะแท้ โอ้วันนี้เจ้าส.อ๊อด2ลงงานสระเก่าครับเนี่ย มันลงมันเปียกวันนี้มันจะลงได้บ่
เอาขี้ต้มมาขาย
ฮะ ดู มันเปียกแท้ ฮะ โอ้ โอ้ตักใส่รถเลย
เบาได้เบา
แบบไหน
กันเหรอ
อ๋อ
เบาได้เบา
ผมตักเลยเด้อ
ฮะ ตรงไหนจ๊ะไปถึงไปออกไปสามแยกเลี้ยวซ้าย
นั่นแหละเลี้ยวซ้ายไป
ถึงโรงสี
นั่นแหละโรงสีตรงโรงสีเลยจากโรงสีเลย
เลี้ยวเข้าซอยโรงสีบ่
เฮ้ยไม่ต้องเรียกเห็นเต้นเคยเต้น
เออ
ไอ้ซุปเปอร์ซุปบ้านเต้นมันเอาลังอะไรเฮ้ยปั๊มนู้นเฮ้ยข้างกันนะ
ข้างร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์บ่
ข้าง
โอเค โอ้ พาเจ้า ส.อ๊อด2มาเล่นงานสระเก่านะครับแต่ข้างล่างมันแห้งอยู่ได้เต๋า
หน่อย อ๋อแต่กินเอาเบอร์นะกินหลัง
เอาแล้วตรงนั้นใครมาขุดอ่ะ
นี่นะเราเจอเรานะกินเอามาโยนได้เราเจอเรานะไปพอเอ้ยกินเลยมันอยู่
อ๋อตอนแรกเขาจะเอาดินนี่นะ
หน่อย
เขาจะดูดินลาน
หน่อย
แต่เขาต้องการดินแห้งๆอยู่แล้วเนาะ อะไรต้ม
นะ
ทำอะไร ถ่ายรูป ต้องมาถ่ายรู
ส่ง ถ่ายรูปส่งตำรวจเอา
<laughs>
ส่งทางหลวง
ถ่ายรูปส่งตำรวจสั่งตำรวจมาจับซุนหน่อยสิ ซุน
เดี๋ยว
ซุน ไอ้ต้อมมันจะถ่ายรูปส่งตำรวจให้ตำรวจมาจับซุน
เนี่ยครับวิ่งทางตรงทางหลวงครับนี่ถนนยังทำใหม่ยังทำไม่เสร็จเลยครับนี่วิ่งแล้ว
ไอ้รถร่วมกบฏ
บาด
บาท โอ
บาด
จับ้จมูกพ่อ
ไป มาได้จะนำหรอ
เดา
ได้โยโย่ได้จ้ะ
กาเมา
ปุงกี้ใหญ่ๆไปเลยนะพี่น้องนะ
กาเมา
ได้จะนับเลย
ดูข้างหน้าเลยล้นแล้ว
ได้เอาใจเหย
ตูแตกหรือเปล่า
ไม่แตกมันงับอยู่ด้วยน่ะ
ได้โยโย่ เลยปีกันร้อนเนาะระยะนี่
วันนี้ต้องเติมโซ่
จอกเนินนู้
ลงเนินด้วยนะเหยียบ
วันกลอนเดียวโน
ว้าว
บาท
บอยเราจะลุ่ม
แต่ไม่เติมปีกันร้อนหมดกินมือแต่มันนาพ่อ
รถเราตะเกินหมด
นี่ถ้าขนาดเมื่อวานวิ่งไกลนะเมื่อวานอ่ะ
บอก
ได้ร้อยกว่าเที่ยวครับเมื่อวาน160 170เที่ยวขนาดวิ่งไกลไม่โคจอดรอนะ เอ๊ะถ้า
ได้โยโย
วิ่งใกล้ๆถ้าวิ่งใกล้ๆตักคลองวิ่งคล่องๆนี่วันหนึ่งน่าจะ เกือบ200เที่ยวนะต้องเนาะได้อยู่เนาะ
200 กิ้วใหญ่ตีไปเลยอุ้มดินอย่างนี้ด้วยอุ้มได้5 กี่
ไปจากเราเนี่ยด้วยนะ
ทำไม ได้จะเฮ้ย
วันไหนช่วยสอง
ใช่ไหมอุ๋ย ถ้าวิ่งคล่องๆนี่วันหนึ่งเกือบ200เที่ยวนี่200เที่ยวนั่นเหรอ นี่มาร์คทีใครว่ามันธรรมดา
ไอ้
ใส่มุงกี้ใหญ่ๆเข้าไปนี่โอ้
บอกให้ ต้องเอานี่ออกโล่งๆหน่อยถ่ายคลิปไม่ทัน
ว่าคันนี้ระบบมันยังดีครับ ยังเร็ว นิ่มด้วย
เราน่าจะยืนบนแน่นอนนะ
ฮะ
ข้างล่างมันแข็ง
ต้องเปิดเลยเดี๋ยวเขาเปิดลงไปเลย
ครับหัวหน้า
บาท
ไม่เปิดก็อ่ะ
เปิดวัดเต็มเหรอ
ฮะ
เปิดวัดเต็มเหรอ
เปิดบ้านเต็ม
เมือดนะ ตักอุ้มแบบนี้นี่5ตัก6ตักรู้เรื่องครับผม
ซ้าย ซ้าย น้อยเกียร์สาม ถ้าเราขี่อยู่
ยังอยากได้ 140อยู่ไหม
มาเพาะได้แล้ว
เอ้า ยังอยากได้140อยู่ไหม
ไปเลย
ยังอยากได้เลย
โอ้เดี๋ยวนี้
โอ้เดี๋ยวไปดูม่วงน้อยเด้าหน่อยสิจึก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 
อะไรนะ ขับรถยังไงของมันอ่ะ เอ๊ะรถเครื่องใหญ่หนักหัวมันต้องเด้าซะก่อน
มันหนักหัว ไหนอุ้ยมันเด้ายังไงอุ้ย
ว่ากบ้านเรา
จึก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 
โอ้ยนี่
เด้าจังไดกับบาเลิด
ดาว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 
บ้าน
ผมเข้าใจแล้วครับ
ล็อกครับผมเขาไม่ให้เปิดประตูล็อก จะไม่เปิดประตูรถเขาเขาไม่ให้เปิด
กี่ว่าไงกี่ว่าไงสัมพันธ์ได้
โอ้ยมองไม่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย
มาขับรถอย่างนี้แหละพ่อจะมัน ขับไม่เป็น
ให้ลงพี่ขับรถ
โอ้ตามหนักรอเลย
เอามาดูกันมุมนี้ครับโอ้ยคือสิเป็นวัดนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เจือโอ้แข็ง สงสัยอาจารย์ออดโอ้อาจารย์ออดไทย สงสัยอาจารย์ก็ได้ขี่หลังเสือแน่นอนเลย ขึ้นยืนบนแน่นอนเลยครับผมตอนนี้เขาก็น่าจะทำทาง เดี๋ยวเขาจะให้หกล้อลงข้างล่างนะพี่น้องนะ เกลือ แม่นิ่มเป็นนิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ขนาดมาร์คทีเก่าๆได้นี่ โอ้ หามุมดีๆให้ดูยากมากมันรก นี่เขาเคลียร์แล้วครับเอาพื้นที่แล้วต่อไปเขาจะอยู่ข้างทึ่ง ต่อไปลองไปครับ แม็กแม็ก โอ้ <laughs> โอ้แข็ง โอ้สระนี้ใหญ่อยู่ครับถึงนู่น วิ่งงานเสร็จเตาครับ โอ้จานก๊อฟใส่ดินเยอะมากเลยครับ ใส่ดินเยอะๆงี้แหละดี เขาจะได้งานงอกหลายๆ เที่ยวแรกไอเฮงเกือบเต็มกล่องครับผม <laughs> เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับ <coughs> งานไม่มีควันเลย อาจารย์ก็ถูกใจใหญ่เลยครับวันนี้ ไม่ยอมลงเลย ไม่ให้ใครจับด้วย <laughs> เออ นี่ก็ออกดูนี่ เสียเต้าครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปเอารถออกเข้ามาครับ วันนี้ <coughs> เสียเต้าไม่ได้ขับครับ ให้เอียวมือมีขับแทน โอ้เต็มแล้ว ไอ้ยะ ขับนิ่มๆหน่อยลูกน้อง บาท พ่อเสียเตาครับ เป็นตำรวจครับ พอดีมาขุดพื้นที่ของท่าน ท่านก็เลยมาดูแล พ่อเสียเตาครับนี่ มาดูแลความเรียบร้อย วันนี้เสียเตาเป็นนายหน้าครับ <laughs> คุณพ่อมาคุมหน้างาน คุณลูกวิ่งเป็นนายหน้า จ้างลูกน้องขับหกล้อ อาจารย์ก๊อฟทำทางครับ โอ้ ขับนิ่มแท้ แบบไหนนี่ อาจารย์ก๊อฟ แล้วก็ต้อมหมอผีครับผม โอ้ ข้างล่างแข็งๆ เลย อีข้างบนนี่เป็นดินทรายเลยครับ สมดินดำนิดหน่อย เดี๋ยว ฮะ ดิงอะ สระเก่าไม่รู้มีหรือเปล่าปลาไหลนะ เพราะว่ามันแห้งมากเลยนะเนี่ย แห้งไปนี่จะมีปะ ทำไมมันนิ่มแท้ อันเนี้ยบอจัดเจ็ดอึบ บานบอรถใหม่
อ๋อตู้โมงกว่า
เอ้ย ดะติด ดะติดมัมคี <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเทแล้ว เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับ นู่น ไอฮิงมาแล้ว คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ